ร้อนร้อน หลังนี้ก็ยาวอยู่ที่5 เมตร 50กว้าง3 เมตร 50ตอนนี้กำลัง ติดฝาด้านนอกครับผมกรุในด้วยครับชุดนี้กรุใน จะเป็น หน้าต่างสองฝั่งตูหลังตูหน้าแล้วก็วงกบ ข้าง หน้าจะมีวงกบชุดหน้าจะอยู่ข้างๆประตูเข้า แล้วก็ในห้องก็จะมีหน้าต่างสองช่อง สองช่องนี้จะใช้เป็นบานคู่ สองฝั่งนะประตูหลังก็จะเป็นฟักทึบ กรุในทั้งหมดฝ้าไม้ทั้งหมดนะฮะ เข้าใจ
ดูแลพี่ แผ่นรักพอดี อยู่นู้นเปล่า